สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อารมณ์บ่ได้ฮ้อนพี่น้อง มา สำหรับมื้อนี้เฮากะได้เมนูต้มไข่คะเนผิดพี่น้อง ที่แรกว่าสิต้มให้มันสุกเลยล่ะ คั้นคะเนผิดออกมาบ่สุกปานใดพี่น้อง แต่ว่าข้อยหย่อนใส่ในหม้อข้าวกับคนหนึ่งข้าวนะ แจ่วกะปิตำเอง หน่อไม้ที่พี่น้องถามมาว่ามื้อนี้หามาแล้วเฮ็ดจั่งใดกิน นี่ครับต้มครับ ตำแจ่วกะปิ สุดยอดครับ อาหารอีสานบ่เผ็ด ของบ้านเฮา พี่น้องอยู่กรุงเทพฯเลยน้ำลายแตก แต่อยู่เมืองนอก สดๆ จากกว่า มาพี่น้องมา ผักกะคืออันนี้เป็นผักกับเลย เอาหนึ่งข้างใน หอนแห้ง เอาคนตับเส้นปลามันครึ่งหนึ่งเลย อู้ หอนหอนหอน หอนแห้ง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ปลาลาบของมักบ่เผ็ด อู้ เขาหอนเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอใส่พัดลม หอนๆ นะพี่น้อง ปวดๆ มาเลย ต้มไข่พี่น้อง อันนี้เขาตักเขาแบบสดเลย จำยาก ถ้ากันมาใจดีมากนี่เลย ครับ ครั้งแรกที่เคยตำกะปิกินเอง สูตรสาวมน มันร้อนอยู่ ตอนนี้มันแก้ว ลองโคกกันหน่อย สุดยอดอาหารนี่เนาะ หวานหวานหน่อไม้เนี่ย เดี๋ยวก็ลงน้ำ นี่เลย โอ้ ใส่ตู้เย็นไว้ แข็งครับ แซ่บแซ่บ ไปมากคักเครื่องเลย ก็ไปเซเว่นนั่นแหละ ก็ซื้อมาเลย บ่ได้โฆษณาบ่ได้หยังเด้อมาตั้งเลย อันนี้กินแล้วต้องเฝ้าคันว่าเขาตู้เย็นก็ต้องออกไปนอกเฮียน แล้วอัพ <laughs> กับปากกาเนี่ยกันอยู่ในเฮียนเนี่ยโอ้ย มาเด้อพี่น้อง ดูทุกคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั่วโลก มีพี่น้องถามผมว่ากล้องเจ้าคือ มืดแท้ มันเป็นกล้องแท็บเล็ตของน้องมาหน้าเลยพี่น้องมันเลยมืดนะขอโทษ กล้องรักไปน้องเงินเข้าไป มือถือที่ถ่ายคลิปประจำ ของมาแห้งเจอเขาห่อนเข้าไปน้อง ผู้ใดอยากออกกำลังกายไม่กินกาแฟยังมาเข้าคู่คนนี้อะไร เป็นนุ่นเหนียวแบบนี้ กำลังดี หน่อไม้เหนียวหน่อไม้ไรแซ่บทั้งหมด ต้มสองน้ำ เฮาก็กินดีกินบ่ดีผสมกันไปเนาะพี่น้อง งั้นไม่ดีก็กินดี มีบ่ดีก็กินไป อิ่มท้องพี่น้อง แบบหนึ่งไม่ติดมือเนาะ โอ้ เผ็ดเลย ส่วนไข่มันชอบเผ็ด ไข่ก่อนแซ่บ โอ้ เผ็ดพี่น้อง แจ่วข่อยเผ็ดแฮง เทิงเผ็ดเทิงฮ้อน ขอมาใส่ลงมัน พอดีพอดีครับ เขาซื้อมาเมื่อนั้นล่ะ ซื้อมา 300 กว่าบาท ได้หลายเติบ 390 บาท เสียงฝนเลยพี่น้องเอ้ย ฝนมาแฮงเลย เดี๋ยวนี้นะ ในเฮียนก็บ่ได้ยินเลยแล้ว มันเปิดประตูไปบึ้มบึ้มเลย ฝนดีครับปีนี้ ปีนี้ฝนดีครับ ดีอีสานเฮา ไปลงซอยเลย เอาเป็นแกงหม่วงไง ครับ พี่น้องถามว่า อยู่คนเดียวม่วน ม่วนหูบ่ว่าเว้ย มันก็สิว่าม่วนหูก็ม่วนหูพี่น้อง แต่ว่ามันก็คนเคยอยู่ร่วมกัน มันก็คิดฮอดกันพี่น้องเอ้ย มันก็เหงาเหมือนกันล่ะ แต่ว่าสมมุติว่าเป็นนั่งอยู่ที่ก็มีเพิ่นกับลูกแล่นไปแล่นมานะ แต่บัดนี้อยู่แล้วบ่เห็นเขาก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย คนเฮามันคิดฮอดกัน ก็ต้องเมื่อมันบ่ได้อยู่ร่วมกัน คันอยู่นำกันมันก็จ่มไปแหละ บ่เป็นคิดว่าหลายๆ คู่นี่เป็นคือกันนะ ยามอยู่นำกันมันก็โซกันคนเฮา อยู่คนละหม่องมันก็เฮ็ดให้คิดฮอดแล้วนี่ เขาบ่เป็นขอร้องอย่าเว้าอย่างนี้ มันยังว่า ให้ปาให้หยังน้องมนต์น่ะ เราไปเอาน้องเมียข้างสิบ่ต้องเว้าเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นแนวพี่น้องอย่าไปเว้า ถึงสิเว้าเล่นเว้าหยอกเว้าอีหลีก็ ของนี่มันเป็นอดีตไปแล้ว เมื่อที่เว้าของใดเขาก็อย่าไปรื้ออย่าไปเว้าซ้ำเติม หรือว่าเขาอย่าไปกดดันกันเด้อพี่น้องเด้อ พอเห็นเว้าดูคอมเมนต์มา ต่อไปแล้วเขาบอกว่า คือมื้อนี้ก็มีมาเว้าว่า ให้ปาน้องมนต์ก็ว่าลาวบ่ดี แต่นี่สำหรับน้องมนต์แล้วดีสำหรับข่อย ประเสริฐสำหรับข่อยเด้อพี่น้อง ลาวเป็นเมียของลูกข่อย ไผสิมองลาวจั่งใด ลาวก็คือคนในครอบครัวข่อย คือเมียข่อยเด้อพี่น้อง บ่ต้องบอกหรอกว่าบอกข่อยเป็นนี่นั่นเนาะ กันเนาะ ขานั่นขานี่ แล้วไปพิมพ์ทางน้องมนต์ ซึ่งเมสเซนเจอร์เข้าไป เอาไปย่อยแล้วปาไป กินหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย เอานี่มาล่นไป อ่อนแห้ง นี่เพื่อน รู้ว่าแม่งก็คือเอาใบตองมาห้อง เวลากล้องข่อยถ่ายเรา ถ้ามันมีแต่เหล็กอันนี้ มันเฮ็ดให้กล้องเหลี่ยม คันมีแต่เหล็กขาดเลย มันกล้องมันโฟกัสบ่ได้ มันเหลี่ยม คันมีตัวเขียวๆ เลยเป็นใบตองมา มันก็เฮ็ดให้เป็นธรรมชาติ ก็ว่าข่อยขี้คร้านล้าง เอาใบตองมาใส่ กินอิ่มแล้วก็ขว้างทิ้งเลย ไม่ต้องล้างก็ได้พี่น้อง มีคำเว้าตลอดพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้โกรธได้เกลียดอิหยังเด้ ข่อยบ่มีสิทธิ์ไปโกรธเพิ่น แต่ข่อยก็ตอบตามจุดประสงค์ข่อย คือว่าบ่แม่นว่าขี้คร้านล้าง เอามาใส่เพื่อให้กล้องมันงามพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเข้าใจว่าขี้คร้านล้างถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนเด้อครับ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้ออื่นพ้อกันใหม่ <laughs> ตอนแรกมารับใช้แฟนๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ายังมีคนฮักคนแพงเบิ่งหมู่เฮาอยู่ครับ ดีกว่ามีแนวเฮ็ดนะพี่น้อง มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งที่ยังเลี้ยงครอบครัวเฮาได้ ถึงบ่ได้หลายก็ตาม ก็ยังได้พอมี พอได้กินสืบมื้อเนาะพี่น้องเนาะ จากที่นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ